เปิดประทุนหมดร้านทำยังไง ก็หาสวยๆเข้ามาใหม่ดีครับ นี่ SLK 250 ปกติเจอแต่ SLK 200 คันนี้ 250 ตัวท็อปตัวแรง AMG นะฮะ ปี 2012 ออปชั่นเทพๆ มีอะไรกันบ้างมาเริ่มดูกันเลยดีกว่ามาไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED และเป็นระบบใหม่แล้วด้วย Intelligent Light System แล้วนะครับผมเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบคู่มาพร้อมกับพละกำลัง 211 แรงม้ากันเลยนะฮะแม็กของเจ้าคันนี้เป็นแบบ AMG 18 นิ้วนะครับ รัดมากับยางมิชลิน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED มาให้ใช้งานและหลังคาเปิดประทุนแบบไฟฟ้านะครับ จอกลางเป็นขนาด 7 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อได้หลากหลายรูปแบบ แอร์แยก 2 โซนนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ 7 สปีดแบบออโต้พวงมาลัย multifunction มีมาให้และคันนี้มาพร้อมเลขไมล์เพียง 78,000 กิโลเท่านั้น มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ คันนี้ได้ไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วนะครับ เปิดฝาท้ายขึ้นมาก็จะเจอกับพื้นที่การเก็บของ แต่จะถูกเบียดเบียนด้วยหลังคาที่เปิดออกมานั่นเองนะครับ ถ้าพับฮูดปิดหลังคาก็จะเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย ภายในของเจ้าคันนี้นะครับ ก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล two-tone เป็นโทนเดียวกับสีกาแฟนั่นเอง หรือแบบมอคค่ามอคค่าอย่างนี้นะครับ และเบาะคู่หน้าของเขาสามารถปรับได้ถึง 10 ทิศทางและมี memory มาให้ 3 ตำแหน่งด้วย และสำหรับราคาของเจ้า SLK 250 คันนี้นะครับ เปิดราคาเร้าๆไปเลยอยู่ที่ 985,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ข้างหน้านี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดรถสวยๆดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC สวัสดีครับ